สวัสดีค่ะทุกคน คุณแม่กลับมาแล้วนะคะ คุณแม่อาจจะโชว์บางอย่างของความน่ารักหรือความสกปรก ทุกคนดูไปพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทุกคนเห็นไหม ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่า เอาไหม ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมคุณแม่ถึงมีมีเงินได้โดยที่ไม่ต้องทำงานหรืออะไรเลย ดูแพมเพิร์สบนพื้นก่อน แพมเพิร์สขวดนม คุณแอนทวันจัดการให้ละ แล้วก็คือ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวคุณแม่จะขาย แล้วคือมันได้เยอะนะทุกคนเนี่ย อ่ะ ได้ครั้งละแปดสิบซิมอะ ทุกคนดู แต่ต้องรออาจจะต้องดูรอ cooldown กัน เมื่อกี้อ่ะตอนนี้มี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เดี๋ยวมาดูว่าถ้าคุณแม่ขายทั้งหมดจะได้เท่าไหร่ คนสรุปคุณแม่ได้ สองพันเก้าร้อย ก็คือเพิ่มมา เก้าร้อย ทุกคนคิดดูดิ แล้วคือก่อนหน้านี้คุณแม่ต้องได้เยอะขนาดไหนอ่ะ ตอนนี้อัปเดตหลานรักยายๆ คนแรกแอปเปิลตอนนี้แอปเปิลนั่งได้แล้วนะคะ เหลือแค่คาน แล้วก็ เอ่อโคโคนัท banana น้องกล้วย น้องกล้วยของคุณยายก็นั่งได้แล้ว เหลือคานเหมือนกัน แล้วก็โคโคนัท โคโคนัทหลับปุ๋ยเลยลูก โคโคนัทก็นั่งได้แล้วนะคะ เหลือคาน แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำสามหนอของเราให้โตขึ้น แล้วก็เราจะให้อีกสามหน่อข้างหลังโตเหมือนกัน ตอนนี้คุณแอนทวันอยู่บ้านเราเพราะว่าเขาเป็น super daddy ที่ดีเยี่ยมมากเลยเขาช่วยอยู่เลี้ยงลูก แต่เราทำให้ baby โตโดยการให้คุณแม่ฮันนี่มาทำเค้กสิคนรู้ไหมเสียงเด็กในเกมอะตอนที่พวกเขาร้องแข่งกันอะ คือแบบคุณแม่แทบอยากจะปิดเกมนะลบเกมเลยอะ แล้วยิ่งเป็นเด็กอ่าสามหน่อที่เป็นที่ยังอยู่ในเตียง baby ใช่ไหมคะร้องดังมากร้องดังจนแบบโอ้โห นี่ลูกของคุณแม่ปะเนี่ยทำไมร้องดังขนาดนี้ ให้ฮันนี่ทำเค้กไปนี่ เค้กเสร็จแล้วเค้กเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ให้ป๊าป๊า ให้ป๊าอ๋อมันต้องอยู่กลางโต๊ะด้วยให้ป๊าป๊ามาเพิ่มเทียนวันเกิดนี่เห็นไหมสองคนเนี้ยคือไม่ต้องทำงานจริงๆเพราะว่าแค่เลี้ยงลูกก็ไม่มีเวลาทำอะไรแล้วอะ ไม่ต้องอย่าเพิ่งดูแลแอปเปิล ไปปักเทียนก่อนค่ะคุณแอนทวัน go go ไม่ไปด้วยนะ แอปเปิลเขาเป็นแอปเปิลเป็นลูกของคุณแอนทวันนะคะแล้วก็คือรักชอบอุ้มแอปเปิลคุณแอนทวันอะดูหน้า ป๊าป๊าหนูหิวนมนมป๊าป๊า ไปปักเทียนได้แล้วค่ะ มาแล้วเราต้องเอา แอปเปิลมาโตก่อนเนาะในขณะที่กำลังรอแอปเปิลไปเป่าเทียนเมื่อกี้คุณแม่เพิ่งให้นมนม คุณแม่ไปแอปเปิลให้พ่อเขาเถอะแม่จะให้ เขาไปเป่าเทียนแล้วลูกทุกคนดูนะทั้งคู่เลี้ยงลูกมา หนักขนาดไหนอะทักษะการเลี้ยงดูคุณแอนทวันเจ็ด ฮันนี่ ฮันนี่ทักษะการเลี้ยงดูแปด คุณแม่ใช้งานสองคนนี้หนักมากในที่สุดคุณแอนทวันเขาก็อุ้ม แอปเปิลมาเป่าเทียนแล้ว Happy Birthday นะแอปเปิลขอให้หนูเป็นเด็กที่ดีน่ารักสดใสเป็นพี่สาวที่ดีนะคะ แม่จะเลือก วันนี้คุณแม่ขอเลือกเป็นอิสระทุกคนเลยแล้วกันเพราะว่าเขาจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ วิเดี๋ยวเราค่อยไปดูในแต่งตัวเนาะว่า baby แต่ละคนเป็นยังไง อันนี้มาปักเค้กกันลูกแคนนี่นั่งดูทีวีวิแอปเปิลน่ารักเลยแอปเปิลหน้าตาสวยเลยอ่ะแอปเปิลน่ารักมากต่อไปน้องบานาน่าบานาน่าก็จะให้ป๊าป๊าเป็นคน อันนี้ให้นะคะเป็นคนจัดการเรื่องเทียนให้ดูสิน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า หลานรักยายๆจะหน้าตาตอนโตเป็นยังไงเราเอาเป็นอิสระเหมือนกันอุ๊ยดูจากรูปดูจากตรงนี้แล้วดูน่ารักนะเนี่ย ไหนโอ้ยน่ารักจริงด้วย ดูจี น่ารักเหมือนฮันนี่เลย เพิ่มเทียนวันเกิดสิลูกฮันนี่เอ๊ะคุณแม่เห็นอะไรคุณคุณมาวินอ๋อ ป๊าป๊าเขาส่งของขวัญมาให้ เอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้ด้วยแฮะน่ารักจัง ต่อไปตาของ มะพร้าว มะพร้าวให้แอนทวันเหมือนเดิม อุ้ยคุณคุณมาวินเขาส่งของขวัญมาให้เราเอ้ยไม่ใช่ให้เราให้ลูกเราให้ลูกของเขาก็คือบานาน่าแล้วของขวัญอยู่ไหนอะ ของขวัญก็ไม่ได้อยู่ที่บานาน่าเลยอยู่ที่คุณแม่คุณแม่ก็ไม่อยู่นะ ไม่รู้อยู่ไหนอะ อุ้ยลืมบอกว่าจะปลูกกล้วยไม้ลืมเลยเป่าเค้กค่ะเป่าเค้กโคโคนัทหลานยาย น้องบักเท้า <laughs> โตแล้วทุกคนโตแล้วจะน่าเป็นยังไงนะจะน่าเป็นยังไง นี่ โคได้ส่งของขวัญให้โคโคนัทอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยทุกคน เขาน่ารักจังทำไมเบบีบ้านนี้น่ารักจังเลย มาเรียกทุกคนมากินสิเรียกให้ทุกคนมาอีสอุ๊ยโคน่ารักมาก ลูกสาวบ้านนี้น่ารักทุกคน อุ๊ยอืมทุกคนยายข้างรักหลานๆนะทุกคนทุกคนดูสิน่ารักจริงแล้วทุกคนดูสิเขาเดินมาเหมือนเขาจะมาหยิบเค้กใช่ไหมอะเขาค่อยๆเดินมา แล้วเขาก็หยิบเค้กปึ๊บ อ่ะอ่ะอ่ะนั่งกินตรงนี้เลย นั่งตรงนี้เลยมาแล้วอีกคนหนึ่ง บานาน่าหยิบเลยโอเคครับกู๊ดบอยมาก เมื่อกี้แอปเปิลใช่ไหม คนนี้ใครอะ คนนี้ใคร เรามีลูก จัสปาวเจออ๋อจัสปาวเรามีลูกกับเขาเป็นลูกแฝดด้วยบุคคลน่ารักนะ แต่คุณแม่จะบอกว่า อี พี นี้เราจะจัดการบ้านเรานะคะ ก็คือ เราจะ ซื้อเครื่องซักผ้า เนี่ยเราขายเราขายขยะจนเรารวยแล้วอะแล้วจนเราแบบจะมีจะมีเงินเหลือเยอะมากแล้วอะเดี๋ยวให้คุณแม่ออกแบบบริเวณหลังบ้านเป็นส่วนซักล้างกับเอ่อที่ตากผ้าแล้วก็ที่ปลูกผักเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ทุกคนกลับมาแล้วค่ะ คุณแม่อยากบอกว่า คุณแม่ไม่ได้ ตอนแรกคุณแม่กะว่าคุณแม่จะสร้างเป็นห้องเนาะ แต่รู้สึกว่าเงินมีแค่สามพันอ่ะ ก็เลยไม่พอ คุณแม่ก็เลยทำการ อ่า ยื่นหลังคามา แล้วก็ซื้อสปริงเกอร์ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมาปลูกผัก มีที่ซักผ้าที่อบผ้าเรียบร้อย เราก็จะได้ไม่ต้องมีขยะในบ้านเยอะ เดี๋ยวเราปลูกกล้วยไม้แล้วกัน เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะ อุ้ยเราลืมไปเราต้องดูหลานๆด้วย โอ้ยคุณแม่ฮันนี่สอนลูกเหรอ อ่ะปลูกกล้วยไม้ไปเลยเราต้องเปลี่ยนช่วงวัย คุณแม่เป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย คุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่เหมือนคนพูดไม่ชัดเลย ปกติคุณแม่ก็พูดไม่ชัดอยู่แล้วค่ะ เปลี่ยนช่วงวัย คุณทวดฤดูหนาวได้มอบของขวัญให้กับบานาน่า บ้านไหนไหนคุณทวดฤดูหนาว ไหน อ๋อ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  สุ่มไปเลยลูกสุ่มไปเลย นี่ไง โอเค คุณอุ้ยเขาเขามาช่วยเราปลูกผัก อุ้ยเขาน่ารักจัง เขาน่ารักจัง ถ้าเขาน่ารักขนาดนี้เราต้อง เดี๋ยวเราเบบีตูก่อนนะ อุ้ยน่ารักค่ะทุกคน เอามาช่วยเราปลูกผักด้วย อันนี้เด็กๆปลดล็อกอะไรเอ่ย เด็กๆปลดล็อกปลดล็อกยิ้ม อุ้ยเขาน่ารักจัง ฮันนี่ คุณทวดเขาก็น่ารักดีนะลูก อี พี นี้คุณแม่ตั้งใจว่าจะพัฒนาการ จะเพิ่มพัฒนาการของเบบี แล้วก็จะ ไม่มี baby เนาะจะไม่จะไม่ไปจีบใคร แต่คุณทวดเขาน่ารักนะทุกคน ไปลูกฮันนี่ ไปแนะนำตัวเขาสิเฮ้ยเขาเดินมาหาเราเลยนะทุกคน เราแนะนำตัวกันซิส่วน baby baby โกรธอะไรลูก เดี๋ยวค่อยแต่งตัวให้ใหม่นะ ให้คุณทวันเลี้ยงไว้ก่อน โคโคนัทโคโคนัทโคโคนัท โคโคนัทชอบน้ำ รู้ว่าชอบน้ำแต่ทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ว่าปเปลี่ยนพฤติกรรมล่าสุดใจเย็นก่อนนะลูก ขอให้อย่าสัตว์น้ำในโถส้วม แล้วก็ต้องใจเย็นใจเย็นจริงๆ ใจเย็นฮันนี่ อุ้ยทุกคนสีชมพูเฉยเลยอะอ่ะเราจีบเลยคุณทวดฤดูหนาวก็ เราถามเขาเลยว่าเขา เขายังโสดอยู่ไหมเราก็จีบเขาโอ้ทุกคนมันวุ่นวายมาก มันวุ่นวายมากๆ การมีเด็กในบ้านหลายคน เนี่ยเราต้องรีบเพิ่มทักษะ baby แต่ละคนแล้วก็ให้โตโคโคนัทมาเลี้ยงละน้องๆโคโคนัทน่ารักจัง คุณแอนทวัน คุณแอนทวันสอน flashcard สอน flashcard ให้บราน่าส่วนหลานรักยายๆคุยกับใครลูก หลานรักยายๆคุยกับอ๋อคุยกับคนนี้ จัสปาวจัสปาวเป็นป๊าป๊าของเด็กแฝดอุ๊ย คุณนี่เอาอะไรมาใส่หัวเนี่ย หนูเอาอะไรมาใส่หัวลูก ลองให้ฮันนี่เดินทางไปเดท กับ คุณทวดฤดูหนาว เราไปเดทกันสองต่อสองไหมคะคุณทวดฤดูหนาว ฉันซึ้งใจคุณมากเลยค่ะที่คุณช่วยฉันปลูกต้นไม้อ๋อทุกคน คุณแม่เพิ่งเห็นว่า ชีแมนอ๋อมันเป็นกลางคืนนี่เนาะโอเค ขอโทษค่ะคุณชีแมนที่ฉันไปปลุกคุณ แต่ตอนนี้ คุณทวันเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาจัดการเด็กดื้อหน่อยใจเย็นขอให้อย่าสร้างสิ่งสกปรก เล่นเสร็จแล้วมาจัดการเด็กดื้อเด็กดื้อที่ชื่อโคโคนัทให้จำบ่อย เดท จัดการเด็กดื้อเลยค่ะคุณทวัน คุณทวันจัดการเด็กดื้อแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปแต่งตัวให้ baby แล้วเดี๋ยวคุณแม่โชว์แต่ละคนให้ดูดีกว่า ทุกคนมาดูหลานรักยายแต่ละคนเริ่มที่แอปเปิลแอปเปิลอยู่ไหนลูกแอปเปิลนี่คือคุณยายไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนทรงผมน้องเลยนะคะ ให้น้องมายังไงน้องก็ทรงผมนั้นเลยอันนี้ชุดอ่าชุดประจำวันชุดลำลองของแอปเปิลอันนี้ชุดทางการแอปเปิลน่ารักไหมทุกคนสีชมพูแล้วอันนี้เป็นชุดนอนแต่งตัวมากแมน อันนี้ชุดทางการไปชุดงานเลี้ยงเข้ากับเทศกาลคริสต์มาสอันนี้ชุดว่ายน้ำนี่หลานยายสุดเท่สวิงลิงโก้อันนี้ชุดหน้าร้อนแอปเปิลเขาหน้าตาน่ารักนะทุกคนตาเขาเหมือนพ่อสีผมเขาเหมือนแม่แอปเปิลอะแอปเปิลหน้าตาน่ารักแล้วก็หน้าหนาวหน้าหนาวจะเป็นชุดนี้นะคะพี่แล้วก็บานาน่าหลานชายตัวจี๊ดของยายเอง
ชุดลำลองแบบน่าจะเป็นชุดหมี่สะพายพี่วัวไว้ข้างหลัง แล้วก็เป็นชุดสีเหลือง จำพ่อเขาไม่ได้หรอพ่อเขาชื่ออะไรนะลืมเดี๋ยวอันนี้เป็นชุดทางการของบานาน่าของน้องกล้วยกล้วยอันนี้เป็นชุดนอนชุดนอนจะเป็นแบบเดียวกันเลยแล้วก็ชุดงานเลี้ยงธีมคริสต์มาสเหมือนเดิมแล้วก็ชุดว่ายน้ำเขามาแนวเท่ๆแล้วก็ชุดหน้าร้อนนี่ยังไม่ยังไม่หยุดลุคความเท่อะทุกคนยังเท่เหมือนเดิมแล้วก็หน้าหนาวนี่น่ารักน่ารักที่สุดเลยแล้วก็น้องมะพร้าวมะพร้าวจะเป็นเด็กที่มาพร้อมกับทรงผมทรงนี้ซึ่งมันดูน่ารักมากเลยอะยายๆชอบอะไรที่มันมีผ้าอะไรอย่างนี้มากเลยก็เลยแต่งตัวให้เขาแบบลุคเซ็กซี่หน่อยซึ่งมันดูแบบน่ารักมากชุดนี้เหมาะกับน้องมากอันนี้ชุดทางการ อันนี้ชุดนอนแล้วก็อันนี้ชุดงานเลี้ยงก็คือธีมคริสต์มาสเหมือนเดิมแล้วก็อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำชุดหน้าร้อนแล้วก็อากาศหนาว แล้วก็จะมี baby ทั้งหลายเด็กแฝด เด็กแฝดคนนี้จะเป็นผู้ชายนะคะเด็กแฝด นี่ อุ้ยจำไม่ได้แล้วคนไหนแฝดอ๋อเนี่ยดูเรียนกับกับเด็กเด็ก นี่จะเป็นอันนี้ชุดทางการอันนี้ชุดนอนชุดงานเลี้ยงชุดหน้าร้อนอันนี้หน้าหนาว น้องเด็ก น้องเด็กต้องเรียกน้องเด็กเลยแหละอันนี้ชุดสามวันอุ้ยผมผมสีเดียวกับฮันนี่อันนี้ชุดทางการรอเลยเหมือนอันนี้เลยอะดาตลกอันนี้ชุดนอนอันนี้ชุดอ่าปาร์ตี้งานเลี้ยงอันนี้หน้าร้อนอันนี้หน้าหนาวแล้วก็คนนี้น้องเอลเดอร์เบอร์รี่น้องเป็นผู้หญิงก็เลยจัดการแต่งน้องเป็นผู้หญิงที่ผมน้องสั้นที่สุดนะทุกคนผมสั้นที่สุดแล้วก็เป็นผมสีดำด้วยอันนี้น่าจะเหมือนเหมือนพ่อเขาอ๋อพ่อเขาคือคุณคุณแทนอาสีผิวก็เหมือนพ่อเนี่ยน่ารักนะเนี่ยสีสีผิวนี้คือกำลังดูดีเลยทุกคนยายชอบสีผิวแบบนี้มากมันดูน่ารักอันนี้ชุดประจำวันชุดทางการใส่กระโปรงหน่อยเขารู้ว่าเราเป็นผู้หญิงชุดนอนเป็นหมีหมีเหมือนพี่ๆแล้วก็ชุดงานเลี้ยงอันนี้อากาศร้อนแล้วก็หน้าหนาวอ่ะไปเล่นกันต่อเลยทุกคน
ตอนนี้เช้าแล้วเดี๋ยวให้คุณทวันนะคะให้เขา ฝึกเบบีนอนคว่ำไปเนาะส่วนคุณแม่ฮันนี่ อี พี นี้กะว่าจะไม่ให้คุณแม่ ไปไหนนะเนี่ยกะว่าจะให้ช่วยกันเลี้ยงลูกแต่ก็ไหนๆแล้วเนาะให้เขามาอันนี้หน่อยให้เขาไปเดทกับคุณ ทวดฤดูทวดฤดูหนาวหน่อย เราไปเดทที่ไหนกันดีคะ คุณทวดฤดูหนาวคะเราจะไปเดทที่ไหนกันดีคะ ไหนคุณแม่เลือกสีคุณแม่ลงลงร้านอาหารไว้เยอะอยู่นะ ย้ำอีกครั้งนะคะร้านอาหารคุณแม่ไม่ได้เป็นคนสร้างเองเพราะว่าสร้างเองไม่น่าไหว สร้างไม่เป็นด้วย บ้านนี่คือก็คือถ้าสร้างบ้านก็คือสร้างบ้านทรงสี่เหลี่ยมเลยทรงปกติเลยวิทุกคน ไปร้านอาหารไทยดีกว่าไทยรีสอร์ทเดี๋ยวคุณแม่จะแปะลิงก์อันนี้เหมือนคุณแม่จะโหลดมาจากแกลเลอรี่นะเดี๋ยวคุณแม่จะหา หา อ่าเดี๋ยวคุณแม่จะหาเจ้าของแล้วก็ผู้สร้างเนาะหาผู้สร้างแล้วเดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนะคะว่าใครเป็นคนสร้างก็คือทุกคนตามไปดาวน์โหลดกันได้เลยเพราะว่า ผลงานแต่ละผลงานนะต้องขอบคุณ เอ่อผู้สร้างมากที่เขาอัปโหลดลงในแกลเลอรี่เนาะทำให้คุณแม่ได้มี ร้านอาหารหรือสถานที่อื่นๆอะมาโชว์ให้ทุกคนดูเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่สามารถที่จะสร้างแล้วได้ออกมาสวยขนาดนี้ได้มาถึงแล้วแล้วมันเป็นฤดูหนาวเดี๋ยวฮันนี่เป็นชุดก่อนเดี๋ยวเราจีบคนทวดฤดูหนาวหน่อยทุกคนนี่สิน่ารักเราจีบเขาสิ อ่ะจีบเยอะๆเลย อุ๊ยทำไมคนนี้เขาหนาวล่ะ แลกเปลี่ยนเบอร์โทรรัวๆเลย เดี๋ยวเราไปสั่งอาหาร เอ้ย ไม่ไม่ไม่จูบแรกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวระหว่างที่เขาพูดคุยกันเดี๋ยวเรามาดูร้าน ดูร้านกันแบบเต็มๆเลย อุ๊ย แต่มันเป็นมันเป็นหน้าหิมะอะเนาะทุกคน มันก็เลย มันก็เลยจะแบบหิมะปกคลุมนานนิดหนึ่งไหน ดูซิร้านอาหารไทย เนี่ยทุกคนมันสวยขนาดนี้เลยนะ นี่ ดูนะทุกคนดู อันนี้คือชั้นสองเนาะ ดูสิมันมันสวยมากอะมันมีแบบมุมโต๊ะครอบครัว มีแบบเออโต๊ะ อันนี้อันนี้นั่งได้ไหม เนี่ยโต๊ะใหญ่หรือใครมาแบบครอบครัวเล็กๆก็นั่งตรงนี้ได้หรือนั่งตรงนี้ ทุกคนคือมันมีหลายมุมมากอะเรานั่งมุมไหนดี เรามาเล็กๆเรานั่ง เรามากันแค่สองคน แต่อยากนั่ง อุ้ยชั้นสองก็น่าน่าสนนะ แต่คุณแม่ว่าเรามากันแค่สองคนเนาะ เราจะได้ไม่ไม่ต้องแบบว่าไม่ได้ไม่เอ้ยเอาไหมเรามากันแค่สองคนเนาะ เราจะได้ไม่ต้องรบกวนคนอื่น เรามาโต๊ะสองคนก็พอ ให้น้องฮันนี่ไปขอโต๊ะเลยค่ะ ทำไมฮันนี่ยืนนิ่ง Hello Hello Hi How are you Hello honey Are you okay Hello ต้องรีเซ็ตวัตถุนะคะ ถึงจะยอมเดินไป ถึงจะยอมเดินไปขอตัวให้ อุ๊ย เราได้ตัวแล้วแต่ เอาคุณแม่เพิ่งรู้ว่าคุณทวดฤดูหนาวเขามีชุดอื่นด้วยนะเนี่ย น่ารักเหมือนกันนะทุกคนมีสีขาว แต่สั่งอาหารได้ค่ะ คืออะไรคะ เป็นคุณทวดฤดูหนาวแต่ไม่ชอบฤดูหนาวเหรอคะ หรือยังไงเอ่ย นะให้ฮันนี่สั่งอาหาร เครื่องดื่ม เครื่องดื่มสำหรับเรา อุ๊ย ทำไมแพงจัง เดี๋ยวมีเงินเท่าไหร่อ่ะหกร้อย หกร้อยงั้นก็ กินอะไรที่มันอุ่นๆหน่อยเนาะ กินนี่ฮันนี่กินไวน์ค่ะผสม ส่วนคุณทวดฤดูหนาว กินเขาอายุอายุเยอะแล้ว กินน้ำเปล่าก็พอกินอะไรแพง เอ้ยไม่ใช่ทุกคน กินอะไรที่มันไม่ดีต่อร่างกาย ส่วนอาหารเดี๋ยวให้ฮันนี่กินสลัดนะ แล้วก็คุณทวดฤดูหนาวกิน กินอะไรดี ผักกาดแก้วนี่ เพราะว่าคุณทวดฤดูหนาวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถูกกว่า กินผลไม้ถาด เพราะว่าคุณทวดฤดูหนาวอ่ะเขาอายุเยอะแล้วเนาะเราก็กินอะไรที่มันสมเหตุสมผล ไปค่ะรออาหาร ระหว่างนี้เราพูดคุยเราจีบเขาได้ไหม จีบเขาอ่ะ จีบไปเรื่อยๆจนกว่าความสัมพันธ์จะขึ้นเลยฮันนี่ จากที่ตั้งใจว่าจะฝึกเด็กๆให้ได้ อ่า อันนี้เยอะๆให้ได้พัฒนาการเยอะๆ กลายเป็นว่า คุณทวดฤดูหนาวเขามาช่วยเราปลูกต้นไม้ไงทุกคนเราก็ต้องตอบแทนเขาว่าเราต้องตอบแทนเขาโดยการที่ว่าจีบเขาไปก่อนแต่เราไม่สามารถมีลูกเพิ่มได้ไงครอบครัวเราเต็มดังนั้นเราจีบเขาไปก่อนวันนี้ก็ถือว่าให้ฮันนี่มาผ่อนคลายส่วนส่วนคุณแอนทวันเลี้ยงลูกอยู่บ้าน คุณแม่สงสารคุณแอนทวันมากและดูเหมือนเขาจะชอบฮันนี่ด้วยนะอุ้ยทุกคนอาหารมาแล้วนี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคนคือของเราว่าเป็นไวน์ไวน์ขาวผสมเพราะว่าเราอยากอายุน้อยแต่ของเขาว่าเป็นน้ำเปล่าแล้วก็แบบ อ่าผลไม้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอะต้องการ อ่าเขาเรียกอะไร ผลไม้ได้ได้หลายวิตามินเขาต้องการวิตามินต้องการไฟเบอร์อยู่แล้วทุกคนส่วนเรากินอะไรก็ได้เรากินอะไรง่ายๆแล้วก็กินสลัดเนี่ยสลัดใบ clover เนี่ยโปรดเนื้อส่วนอกหั่นมาด้วยนะหั่นบางๆดูเหมือนคนว่าลูกหนาวเขาจะชอบเราจริงๆแล้วแหละทุกคน แต่ว่าต้องรอลูกเราโตก่อนนะคะเราถึงจะมีลูกคนต่อไปได้กินเสร็จแล้วแล้วก็มันเหมือนจะเย็นแล้วกลับมาถึงบ้านแล้วเปิดสปริงเกอร์ก่อนเลย แล้วจะเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกัน เบื่อมา ดูแลลูกๆก่อนต้องดูแลลูกๆจริงๆเดี๋ยวฝึกนอนคว่ำคุณแอนทวันคุณแอนทวันมา ฝึก baby หน่อยค่ะโอ้ยเดทเดทปลดเดทปลด เดทเอาไหมเดทเดทปลดล็อกเสียงส่งเสียง แล้วก็น้องเอลเจอร์เบอร์รี่ปลดล็อกการเอื้อมโอ้ยน่ารักจัง เดี๋ยวคุณแอนทวันคุณแอนทวันมาฝึกนอนคว่ำ baby ก่อนลูกอ่ะเข้าไม่ได้อีก เข้าไม่ได้งั้นมาฝึกคนนี้ ให้เขาฝึก baby วนไปจนกว่าเขาจะไม่สิจนกว่า baby จะ ตัวได้แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะทุกคน คุณแม่กลับมาแล้วค่ะหลังจาก ไปฝึก baby ทั้งหกคนแล้วก็ซื้อของเล่นให้ baby ด้วย ก็อันนี้ป๊าป๊าของแต่ละ baby มาเยี่ยม เริ่มที่ อ่าแอปเปิลแอปเปิลตอนนี้มีทักษะการสื่อสารเต็ม แล้วก็มีการจินตนาการสี่ละความคิดสองการเคลื่อนไหวสองการใช้กระโถนหนึ่งเพราะว่า โอ้ยคุณแม่ไม่ได้ซื้อกระโถนหรือว่าคุณแม่ โอ้เขาไม่ได้เขาไม่เคยไปใช้เขาไม่เคยไปใช้กระโถนเลยโอเคคุณแม่ขอโทษลูกคุณแม่ขอโทษ แล้วก็ตามมาด้วย น้องกล้วยน้องกล้วยของคุณแม่ตอนนี้มีทักษะสื่อสารห้า จินตนาการสี่กำลังเล่นของเล่นแล้วก็ความคิดสามการเคลื่อนไหวสามการใช้กระโถนหนึ่งแล้วก็น้องมะพร้าวน้องมะพร้าวเนี่ยความสามารถพิเศษคือสามารถเล่นชักโครกได้ตลอดเวลา ดังนั้นตักเตือนเลยเนี่ยต่อหน้าต่อตาคุณแม่เลยต่อหน้าต่อตาคุณแม่เลยคือ มะพร้าวอ่ะชอบเล่นชักโครกตลอดเลยต้องสั่งสอนแล้วแล้วก็มะพร้าว ตอนนี้ทักษะมีสื่อสารห้านะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคนพ่อเขาพูดกับพ่อเขาเก่งนะคะพูดกับคุณแอนทวันเก่งมาก แล้วก็มีการคิดสองจินตนาการสี่การเคลื่อนไหวสอง อ่ามาห้องจะไม่ค่อยเดินไปไหนนอกจากเดินไปเนี่ยเล่นชักโครกแล้วก็ baby baby ทั้งสาม baby ทั้งสามตอนนี้มีทักษะ มันดูแบบอ้อมาดูตรงนี้ ทักษะตอนนี้ก็คือ พลิกหงายพลิกคว่ำได้ละแล้วก็ยกศีรษะหรือว่าชันคอเนาะแล้วก็หยิบจับเรียนรู้การเอื้อม แล้วก็ baby คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยเดทน้องเดทก็จะมีเรียนรู้การจับการเอื้อมคล้ายๆกันเลยมีพลิกหงายพลิกคว่ำชันคอ แล้วก็น้องเอลเดอร์เบอร์รี่ก็จะมีหยิบจับ เรียนรู้การเอื้อมพลิกหงายพลิกคว่ำแล้วก็ชันคอได้เหมือนกัน แล้วก็ baby อ่าคุณแม่จะบอกว่าคุณแม่จะฝึกทักษะเขาโดยการที่ว่าไม่ได้ใช้อ่า iPad ไม่ใช่ iPad เขาเรียกอะไร แท็บเล็ตแท็บเล็ตที่มันแท็บเล็ตอันเนี้ยทุกคน แท็บเล็ตที่มันเป็นของของเด็ก คุณแม่จะไม่ได้ใช้เลยก็คืออันนี้เนาะ อันไหนเอ่ยอันไหนเอ่ย ไหนเอ่ยอ้าวเมื่อกี้คุณแม่เห็นเลย มันอยู่ไหนนะทุกคนนี่ก็คืออันนี้คุณแม่ไม่ได้ใช้เลยแท็บเล็ตเพราะว่าถ้าอิงตามหลักการเลี้ยงลูกจริงๆแล้วค่ะ ถ้าในชีวิตจริงหลานคุณแม่หรือว่าเด็กๆที่คุณแม่เลี้ยงมาเนาะคุณแม่ก็ไม่ได้ให้เขาใช้แท็บเล็ตเลยคุณแม่จะ นิยมให้เขาเล่นดินเล่นทรายเล่นของเล่นอะไรของเขาเล่นเต็มที่เลยเหนื่อยเดี๋ยวเขาก็นอนทุกคนก็เลยจะไม่ได้ให้เด็กๆเด็กในเกมเล่น เด็กใน The Sims เล่นแท็บเล็ตเหมือนกันส่วน อี พี นี้ก็อาจจะเป็นวิดีโอสั้นกว่า อี พี อื่นๆก็อย่าลืมติดตามคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็ฝากไปกับ หกหก หกเด็ก เอาใหม่ baby ทั้งหกคน ก็เฝ้าดูการเติบโตของเขาต่อไปแล้วก็ฝากฮันนี่ลูกแม่ไว้ในใจของทุกๆคนด้วยนะคะไว้ติดตามกัน อี พี หน้า ว่าเด็กๆจะต้องโตและเด็กๆจะต้องไปทำยังไงต่อเส้นทางของแต่ละคนเป็นยังไงเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงจนตอนนี้นะคะรักทุกคนนะคะบ๊ายบาย